กล้อง EOS M เนี่ยนะครับมีระบบ Touch Screen นะครับเวลาที่เราสั่งงานเนี่ยเราสามารถสั่งงานได้ทั้งทาง control ปกตินะครับอย่างเช่นการกดปุ่มเมนูเซตอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่า Dial ปกติกับอีกแบบหนึ่งก็คือเราสามารถสัมผัสไปที่หน้าจอแล้วก็สั่งงานนะครับอย่างเช่นอตอนนี้ต้องการจะเปลี่ยนโหมดนะครับกดที่ P มันก็จะเข้าไปในเมนูโหมดนะครับเราสามารถเลือกโหมดต่างๆได้นะครับ อันนี้เราเลือกเป็น เอ วี แล้วกันแล้วเราก็ออกมานะครับตอนนี้เราก็อยู่ที่โหมด เอ วี แล้วทีนี้ถ้าเราต้องการปรับส่วนอื่นๆเราก็สามารถทัชลงไปเลยนะครับอย่างเช่นตรงนี้ทัชลงไปแล้วเราก็เลื่อนเป็นสไลด์ตรงนี้อันนี้เป็นรูรับแสงอ่าหรือเราจะกดตรงนี้ก็ได้นะครับถ้ามันมีเราก็ทัชไป ปุ๊บนะจะเลือกรูรับแสงได้นะครับต่อมาเป็น ชดเชยแสงอ่าก็เหมือนกันนะครับสไลด์เลยง่ายมากนะครับหรือจะใช้ตรงนี้ร่วมก็ได้นะครับ หมุนร่วมก็ได้เหมือนกันนะครับเราสามารถที่จะใช้ตรงนี้ร่วมกับ Touch Screen อะไรอย่างเงี้ยนะครับมัน อัลกอริทึมมันค่อนข้างดีนะครับวิธีการคิดมันง่ายนะครับแต่ตัวนี้นะครับมันก็จะมีปัญหาบางอย่างนะครับอย่างเช่นเวลาที่เราสะพายกล้องหรือว่าถือกล้องเดินไปเดินมาใส่กล้องไว้ในกระเป๋า ดึงขึ้นมาใช้อีกทีหนึ่งนะครับกลายเป็นว่ามัน Touch Screen มันไปถูกทำงานซะละนะครับอย่างเช่นพวกปุ่มซูมปุ่มอะไรเนี่ยมันเกิดไปทำงานขึ้นมามันก็จะชะงักใช่ไหมครับเวลาที่เราใช้กล้องจะถ่ายปุ๊บอ้าวดันซูมโอ้เสียจังหวะไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับและอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือไอ้ตัว Touch Shutter เนี่ยนะครับต้องบอกก่อน โดยปกติเนี่ยนะครับถ้าเราปิดระบบ Touch Shutter เนี่ยเวลาที่เราเลื่อนจุดโฟกัสเนี่ยแล้วเราต้องการโฟกัสเราจะต้อง press shutter ลงไปครึ่งหนึ่งใช่ไหมครับอย่างเงี้ยนะครับ ปุ๊บเห็นไหมครับแต่ถ้าเกิดว่า เราใช้ตัวไอ้ตัว Touch Shutter เนี่ยนะครับแล้วเราคลิกไปที่ตรงไหนก็ตาม มันจะโฟกัสให้แล้วก็ถ่ายให้เลยโดยอัตโนมัติทีนี้ตรงนี้เนี่ยบางครั้งเนี่ยเราไม่ต้องการนะครับเราต้องการที่จะจัดองค์ประกอบหรืออะไรก็ตามแต่แล้วก็ค่อยว่ากันแต่นี้เรากดไปโดนปุ๊บมันถ่ายแล้วเนี่ย มันก็สร้างปัญหาให้กับเรานะครับพี่เหาเจอตรงนี้บ่อยมากพี่เหาไม่ค่อยชอบไอ้ตรง Touch Shutter ถ้าไม่จำเป็นนะครับก็จะปิดเอาไว้ทีนี้ จำเป็นไม่จำเป็นไม่รู้แหละตอนที่เราเผลอมันจะไปโดนนะครับเราก็เลยต้องหาวิธีไม่ให้มันทำงานนะครับวิธีการแก้ไขมือไปโดน Touch Screen โดยไม่ตั้งใจแล้วมันสั่งงานนะครับให้กดตรงนี้ info จึงจึงนะครับให้มันซ่อนทั้งหมดเลยนะให้เหลือแต่จุดโฟกัสเนี่ย ที่เราเลือกได้นะครับ แล้วก็เวลาใช้งานก็ค่อยนี้อันนี้คือจะถ่ายนะครับเราจะเห็นข้อมูลต่างๆขึ้นมาเห็นไหมครับนะไม่เป็นไรนะครับไม่มีปัญหาถ้าเราอยากดูข้อมูลก็ press shutter ลงไปครึ่งหนึ่งก็จะได้ข้อมูลขึ้นมาเหมือนกันนะครับแล้วถ้าอยากเลื่อนรูรับแสงก็หมุนนะครับเนี่ยหมุนได้เลยนะครับหมุนได้เลยมันจะมีข้อมูลขึ้นมาทันทีเลยอ่าเดี๋ยวทำให้ดูนิดนึง อ่าอันนี้ไม่มีนะเราหมุนปุ๊บเพราะตอนนี้เราอยู่ในโหมด เอ วี ไงนะครับมันก็จะรูรับแสงมันเป็น default อยู่แล้วที่เราจะต้องเลื่อนนะครับง่ายๆถ้าเราอยากจะปรับ ชดเชยแสงก็กดตรงนี้นะครับก็ง่ายนะครับแล้วถ้าอยากจะปรับ ไอ เอส โอ อ่าอาจจะกดอันนี้ทีให้มันขึ้นมาก่อนแล้วก็เลือกที่ ไอ เอส โอ ตรงนี้ มันก็จะเข้าไปที่โหมด ไอ เอส โอ นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะแก้ปัญหาไอ้เรื่องการที่ว่า ไอ้ไปโดนไอ้ปุ่ม Touch Shutter และ Touch Shutter มันทำงานได้นะครับ ให้ซ่อนทุกอย่างนะ เหลือแต่จุดโฟกัสอย่างเดียวนะครับ กดที่ Press Info ตรงนี้นะ นะนี่ยังไม่ใช่ ยังไม่ใช่ อ่า อันนี้แหละนะครับ จะช่วยงานเราได้ค่อนข้างมากเลย แล้วก็ถ้าอยากเรียกเมนูขึ้นมาดูก็ กด Press Shutter ทีหนึ่งนะครับ ก็จะเห็นหรือว่าจะไปเลือกอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับ